ดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาล ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนหน่วยเรื่องข้าวมหัศจรรย์
สวัสดีวันนี้มาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้มาพบกับครูแต๋วอีกแล้วนะคะ ในหน่วยข้าวมหัศจรรย์นะคะ เรื่องขั้นตอนการปลูกข้าวนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาเรียนกัน เดี๋ยวเด็กๆมาร้องเพลงพร้อมๆกันนะคะ มากินข้าวสิมากินข้าวสิกับดีดีกับดีดีมีทั้งแกงและต้มยำมีทั้งแกงและต้มยำอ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 ำเฮ้ เด็กๆร้องได้ไหมคะ ทีนี้คุณครูจะมาบอกวิธีขั้นตอนการปลูกข้าวนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราต้องไถพรวนดินก่อนนะคะ พร้อมที่จะปลูกข้าวนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ หว่านเมล็ดพืชลงไปนะคะ แล้วก็เอาน้ำเข้าในนานะคะ ขั้นตอนที่3ก็คือการดำนาหรือว่าปักดำนะคะ โดยเราเอาต้นกล้าเนี่ยมาดำนานะคะ ขั้นตอนที่4คือใส่ปุ๋ยใส่ยานะคะ ถอนหญ้านะคะ เพื่อให้ต้นกล้าเนี่ยออกรวงนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่5รวงข้าวของเราก็จะสีเหลืองก็คือข้าวเนี่ยสุกแล้วนะคะ ขั้นตอนที่6ชาวนาก็จะไปเกี่ยวข้าวนะคะ แล้วก็นำข้าวมาให้เรารับประทานนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูขอให้นักเรียนทำใบงานแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ
ฉันชอบกินข้าว ฉันชอบกินข้าว ข้าวของไทยเราเอาไปทำอาหารอะไรก็อร่อยมากเลยนะจ๊ะ ฉันชอบกินข้าวที่เป็นเส้นยาวๆ ขนมจีน เส้นใหญ่ เส้นเล็ก เส้นหมี่ ฉันชอบกินข้าวหลาม ข้าวหลามอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวเม่า ข้าวเม่าคลุกอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวตัง ข้าวตังอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวเกรียบว่าว ข้าวเกรียบว่าวอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวต้มน้ำวุ้น ข้าวต้มน้ำวุ้นอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวจี่ ข้าวจี่อร่อยจังเลย และพวกเราก็ชอบเล่นรีรีข้าวสาร สนุกจังเลย สนุกจังเลย สนุกจังเลย
ข้าวหลาม ข้าวเม่าคลุก ข้าวตัง ข้าวต้มมัด ข้าวเกรียบว่าว ข้าวต้มน้ำวุ้น ข้าวจี่ สารพัดขนมอาหารที่ทำมาจากข้าว เส้นหมี่ เส้นเล็ก เส้นใหญ่ ขนมจีนก็ด้วย ว้าว ของโปรดของกุ๋งกิ่งทั้งนั้นเลย <laughs> สัปดาห์หน้า กุ๋งกิ่งจะพาเพื่อนๆไปสนุกกับนิทานเรื่องอะไร ติดตามได้ในรายการ นิทานสนุกกับกุ๋งกิ่ง เมื่อเพื่อนๆกด Subscribe แล้ว ก็จะไม่พลาดนิทานสนุกๆที่กุ๋งกิ่งนำมาฝากแน่นอน มีนิทานมากมายหลายเรื่องค่ะ สนุกครบครันอยู่ในช่องนี้ช่องเดียว แต่ถ้าอยากคุยกับกุ๋งกิ่งต่อ ได้เลยค่ะ ตามไปคุยกันได้ที่ Facebook กุ๋งกิ่ง Happy World นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ